สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ มาร์ควัฒนาชัยเสนากุลชนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว เว็บการทดสอบสายตานะครับ ครับ ชื่อเว็บเดี๋ยวผมจะลงตอนท้ายให้นะครับ ให้จิ้มสีที่แตกต่างกันนะครับ โอเคนะครับ ลองดูนะครับ
คนโต มีลูกทั้งหมด7 คน มีลูกทั้งหมด7 คน
มันจะวัดระดับสายตาคุณนะครับ ถ้าผมจำได้ ก็ คือจะพักก็พักเลยนะครับ คือ ถ้าจะ ผมจะบอกผลให้ครับ ผล คือ ต่ำกว่า20เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ งั้นเดี๋ยวผมให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะครับ นี่อาจจะ สั้นเหมือนคลิปตอนเช้านะครับ ต่อกันนะครับ ต้องมองให้ดีครับยิ่งใช้นิ้วชี้ยิ่งดีเลยครับ อ๋อเจอแล้ว สีแดงโดยเฉพาะสีแดงสดกับสีดำมิด จะเข้มที่สุดเลยครับจะไม่เห็นเนี่ยเวลาครับจะหมดแล้วครับทำให้เวลา1 นาทีถ้า31ขึ้นไปก็จะแต่มั่วเลย ถ้าเป็นนี้คือไม่ได้นะครับ คือเรื่อยเลยนะครับ ถ้าเป็น4อันหนึ่งนั่นแหละคือถูกครับ ผมอยู่ไกลจากแหล่งเน็ตเลยช้านิดนึงนะครับขอโทษ ต่อนะครับ
วันใหม่ วันใหม่
ที่วันใหม่อะ
บอยอ่ะ
นี่ครับเราเรียกว่าสีใสนี่สีใสนี่มันจะง่ายที่สุดเลยครับเพราะว่า มันจะใสมากแล้วมันจะเห็นอันที่ขาวกว่าครับ ครับแต่อันที่ผม แตะได้เนี่ยมันเป็นใส ใสกว่าทั้งนั้น เนี่ยครับสีดำเนี่ยมืดมันยากครับเนี่ยมันยาก จริงยากครับมันยาก นี่ครับ ผมก็เลยต้องบอกเอาไว้ว่าสีดำกับ สีดำมิดกับสีแดง แดงสดอะ ยากที่สุดครับ ไม่ค่อยเจอเลยครับ
โอ้ หมาโคตรเจ๋งอ่ะ
อืม
เยี่ยมนะเยี่ยมไม่มีกระโดดไม่มีเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้เลย ที่มาเฉยอะ
มันดับไฟ
รู้
รู้ได้ไง
แต่เขาทำคนเปลี่ยน
ตอนที่ออกด้วย
จะได้ไหมนี่ ตอนนั้นผมเล่นได้44ครับสูงสุด44ครั้งแรก38แต่นี้ไม่รู้ทำไม ผมไม่เห็นเลยว่าไม่รู้ถึงได้น้อยลงทุกที
มีลูกทั้งหมด7
ถ้า31แปลว่
ตัวฉันเป็นคนที่8
านี่ครับ ระดับนักบิน21ขึ้นไป ก็จะได้ครับ0ถึง10เริ่มแย่11ถึง20ต่ำกว่าปกติ21ถึง30ระดับปกติส่วน31ขึ้นไป โอ้โห จะพูดว่าไง ระดับนักบิน เพื่อนผมส่งมาให้ทางไลน์ครับผมก็เลยลองดู ตอนแรกนะผมได้37 38ผมก็ตามนะไป38หลังๆได้40กว่า นะครับ ต่อครับ นั่นนะครับปืนได้11ยากเลยครับเห็นไหมครับ มันยากมากเลย
มีลูกทั้งหมด8 คน
ยากมาก ยากมากมากมากที่สุดเลย ต่อ เดี๋ยวจะหมดแล้วครับ แป๊บนึงนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ ส่วนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน นี่ครับเว็บต่อไปนี้